สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube นะคลิปนี้ ผมถ่ายแล้วมันหายเนาะ เช้าๆนะครับ รับตู้จาก LCD ไปงาน พี่อานนท์นะครับ งานพี่อานนท์เขาก็จะแบบ ประมาณแบบว่า เครดิต1เดือนนะครับ แต่ว่า เวลาผมไม่มีงานผมก็ขอพี่แกแล้วก็ขอค่าน้ำมัน advance นะครับ ก็โอนตังมาให้ 4,000 เลยนะฮะต้องเมื่อวานยังไม่ได้ทันได้รับตู้เลยก็ต้องเดี๋ยววันนี้ไป งานพี่อานนท์กันแถว ไทรน้อยเนาะเดี๋ยวไปรับชม กันเลยนะครับ อาจจะตอนไปคลิปมันหายนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูตอนกลับแล้วกันนะครับ ผมดูแผนที่ไง
น่าจะใช่บางกรวยไทรน้อยใช่ไหม
วิเศษแต่ถนนบ้านกล้วยไทรน้อย แต่มัดสเกิลแต่ไทรน้อย
เรา
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแอดเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
จอดเรียบร้อยนะไม่รู้ว่าตอนถอยออกอ่ะ จะได้ถ่าย ให้ดูมุมไหนแต่ว่าถ่ายแน่นอน ก็ตอนนี้เกือบบ่าย 3แล้วนะครับ ก็ขึ้นค่อนข้างช้าเนาะ เพราะว่ามันเป็น ของหลายอย่างจุกจิกอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวตอนออก เราน่าจะต้องถอยชิดฝั่งนี้ถ้ารถคัน นั้นอยู่ก็น่าจะลำบากนิดนึงแต่น่าจะมีคนดูท้ายให้เดี๋ยวพา ดูเดินทางออกจากซอยนี้แล้วกัน ซอยอะไรฮะทองยวน4ไทรน้อยอะไรสักอย่าง บ้านกล้วยไทรน้อยอ๋อถนนบ้านกล้วยไทรน้อย เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีเดินทางไปสุราษฎร์นะครับวันถ่ายคลิป ไม่รู้จะลงทันวันที่ไปไหมผมจะไป ถึงสุราษฎร์วันเสาร์เย็นนะ ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็ฝากเจอรถก็ทักทายด้วยนะ โอ้สั่งไลน์แมน พี่ส่ง ของสุริยาป่ะครับ ของสุริยาไหมครับ อ๋อใช่ ไปกินข้าวก่อนนะ ข้าวเที่ยงอันนี้บ่าย 3แล้ว ตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะ ใกล้เสร็จแล้ว ปิดประตูข้างหนึ่งแล้วกำลังยัดของเพิ่ม เดี๋ยวถอยออกไปฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เดินหัวออกไปนู่นเดี๋ยวจะออกแล้วนะครับ มองมุมไหนดีเดี๋ยว อันนี้ก็จะมีหลังคานะ หลังคา ที่แบบสูงๆอ่ะ ที่แบบว่า จะติดอ่ะ หลังคา แล้วก็ ข้างหลังก็มีรถตามที่เห็นนะ เดี๋ยวไม่มีคนถือกล้องผมเดี๋ยวผมวางไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะ อ๋อมาเห็นว่ะ ได้ไหมแบบนี้ ถามผู้ใดล่ะ ได้อยู่มั้ง บังพอดีเลยวะ เดี๋ยวผมจะมีโอกาสเดี๋ยวจะพยายาม ยกขึ้นถ่าย พยายามถือแล้วกันเดี๋ยวจะโยกซ้ายไปสักครั้งหนึ่งก่อนนะเอาแบบว่าทาง ซ้ายมันชิดๆหน่อย ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวรอเขาเคลียร์ก่อนนะครับ ถือเอาแล้วกันนะ เดี๋ยวโยกใหม่ สายตูดมันยัง ไม่ชิด ฝั่งนี้ก็ ผลิต ไม่น่าพอเดี๋ยวค่อย ไม่พอ มันห่างซ้ายเยอะเกินไป รอบนี้น่าจะได้ นี่หลังคาจะโดนไหม ไม่นะครับมันยังชิดไม่พออีก ยังชิดไม่พอยังชิดไม่พอ รอบนี้ได้อยู่มั้ง ไม่ได้ หลังคา ไม่ได้ ไม่ได้นะ ดูข้างบนเลย มันติดอีก ครับมันติดของนี่หมดเลยครับแล้วก็ติดหลังคาด้วย ไม่เมื่อกี้มันไปติดหลังคาไงพี่เห็นป่ะ
มายกนี่ให้น้องเขาก่อนนะ อีกนิดเดียวเองนะ
ข้างหลังอ่ะ เดี๋ยวจะหักให้ดูหลังคาให้ผมนะ
หักขึ้นมานี่เลยก็ได้
ดูหลังคาด้วย
ได้แล้วทีนี้ ไปเลยไปเลย
ดูหลังคาให้ผมด้วย
ไปเลยไหลเรื่อยเลย ไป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  ไปเลยไปเลย ดูฝั่งนู้นให้ด้วยเด้อ ตรงไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลยพ้น
ได้เปล่าได้
ไปเลยพี่ไปเลยพ้นอยู่พ้นอยู่พี่ไปเลย
ดูหัวไม่ได้
พ้นแล้วพี่พ้นแล้ว
มันครับ
จะเบี่ยงอะไรบอกนะ
ตอนนี้จะเหวี่ยงนะครับแต่มันจะเหวี่ยงไม่ได้
พี่ถอยหลังไปไปได้ไปได้พี่ถอยไป พี่ไปได้ไปได้
มันจะคว่ำได้
เบี่ยงได้เบี่ยงได้พี่ ได้ปะ
มันจะได้ โอเคครับขอบคุณครับ ได้ไหมได้ ข้างล่าง ได้เยอะไหม ออกยากนะ <laughs> ถ่ายไม่ได้ ลมหมดเลยนะครับ โยก มากกว่า12 10โอ้10มากกว่า10อ่ะ ได้ยินเสียงสเกิร์ต ครูดด้วยนะครับแต่เขาบอกว่าให้ไปเลยไปเลย น่าจะแตกแล้วมั้ง แต่ว่า ลมหมดมา ลากเกียร์หนึ่งมาก็ มัน คือปัญหาโอ้จะพยายามถ่ายมันถ่ายไม่ได้ถ้ามีคนมาด้วย ก็จะถ่ายให้ปัญหาของเขาคือเราชิดซ้ายเยอะ หลังคา มันจะโดนตู้อ้าวไม่ได้โยกใหม่พอตูดพ้นไปแล้วเราคืนหัวไม่ได้ฝั่งนี้จะโดนหลังตู้ฝั่งนี้จะโดนหลังคา โอ้ยตั้งหลายรอบนะกว่าจะได้ ถ้าเป็นสองเพลาน่าจะง่ายกว่านี้หรือยังไงหรือว่าผมยังไม่ชิน หรือว่ารอบหน้า ต้องแก้ตัวใหม่แต่จริงๆถ้าเป็นไปได้วันหลัง เอาไงดีวะ ไม่รู้ดิก็ต้องท่านี้แหละนะเมื่อเช้าก็เข้ามาซอยนี้นะครับ เปิดไฟเท่าไหร่ เดี๋ยวไปจอดดูที่ถนนข้างนอกแล้วกันสเกิร์ตไปยังแต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อลูกค้าเนาะเพราะว่าเราก็แจ้งเคลมไปแล้วด้วย รอเปลี่ยนใหม่อันนี้ก็คือซอย ทองยวนมูซี่ ถนน เขาเรียกว่าถนนอะไรวะลืมแล้ว ถนนไทรน้อย บ้านกล้วยไทรน้อย ประมาณนี้แหละ ไม่มีรถละมีแต่ฝั่งรถ ฝั่งนี้ไม่มีรถละ ฝั่งนู้นมีรถอยู่ ถ้าคนรู้เขาจะหยุดให้นะอย่างเช่นกระบะคันนั้นนะ แกรู้ ขอบคุณครับ โอ้กำลังถ่ายได้พอดีเลย6 โมง ว่า ก็ ถือว่าค่อนข้างยากนะครับถือว่าค่อนข้างยากหรือว่าเรามาไม่บ่อยนะเพราะว่าทางเจ๊แกก็บอกว่าเอ๊ะ คันก่อนก็ออกไม่โยกไม่กี่ครั้งออกได้จริงๆพื้นที่มันได้ แต่มันติดหลังคาผมงง คันออกกันมันออกง่ายได้ไง ปัญหาของผมคือเมื่อกี้พื้นที่ได้หมดแล้วรถเขาขยะขยับให้หมดแล้วติดหลังคาและตอนท้ายด้วยมีเสาไฟฟ้าตรงนี้ด้วยตอนท้ายอ่ะใช้วิธีแยกหน้าแยกหลังเหมือนออกจากสุขสวัสดิ์78คานั้นเลยนะครับ ก็ถือเป็น หน้างานใหม่ แบบสุดยอดอีกหน้างานหนึ่ง เนาะหาง่ายไม่ยากแต่ว่าออกแคบหน่อย นะแคบแป๊บเดียวแคบแคบก็โอ้มันก็มีคนยืนดูเยอะมันก็ กดดันจังหน่อยนี่เทศบาลเมืองอะไรตรงนี้เป็นถนน บ้านกล้วยไทรน้อยนะครับตาม location ที่เข้ามาตอนแรกนะครับก็เข้ามาประมาณ 3-4 กิโลอยู่หรอมั้ง นะ ก็เวลาเราผมวิ่งออกไปเนี่ยมันก็จะไปโผล่วงแหวน รอบนอกนะครับเส้น พระราม2บางปะอินอะไรเนี่ยเส้นนั้นแหละเดี๋ยวผมจะต้องวิ่งมอเตอร์เวย์กลับนะครับไม่สามารถขึ้นทางด่วนหรือทางอื่นได้แล้วเพราะว่ามันติดเวลานะแต่ว่าเส้นนี้ผมไม่รู้ว่าติดเวลาป่ะนะมาแล้วเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยโกดังเขาโบกให้ออกก็ออกมา <laughs> ติดเวลาแล้วใครรู้คอมเมนต์ทีบ้านกล้วยไทรน้อยแถวนี้จะติดเวลาแปลกๆนะบางทีบางในซอยเขาจะติดเวลานะ ตอนนี้สงสัยมากเลยนะครับว่าสเกิร์ตนะ เขาเป็นอะไรไหมครูดขี้ดินอย่างเยอะเลยนะครับเมื่อกี้ ไม่รู้บางฟงบางฝุ่นเหยียบไหมนะเดี๋ยวไปเดินดูรอบรถนะครับ แต่เมื่อกี้คนมันเยอะแล้วเราก็พยายามจะดันออกให้ได้ก็ เขาให้ออกแล้วเพราะว่าเขาต้องดูให้นะเพราะคนงานหรือทางโกดังเขาดูให้เพราะว่าถัดจากนั้นมา ถ้าเรายังไม่ออกมามันไม่มีคนดูให้ดิ จะเช่นจังไดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางโค้งคล้ายๆลักษณะตัว S เนาะ ตอนมาผมก็ถ่ายคลิปไว้แล้วนะไม่รู้ว่าณวันนี้ที่ผมถ่ายคลิปนี้ไม่รู้ว่าคลิปนั้นยังอยู่ไหมนะผมไปล้างสแกน โทรศัพท์นะคลิปหายหมดเลย งึดไหลเอ้ามีเทเลอร์เข้ามาแปลว่าบ่ติดเวลาดอกเจ้าสิไปได้บ่บัดเนี่ย โอ้โห ตัวปี55ด้วยแก้มเลดด้วย กันชน อ่ะ สวนกัน เท่ากับต้องฝ่าไว้เด้อยู่บ่ได้ <laughs> ยืดหัวนิดนึง เพราะว่าหางมันสิบ่วิดบ้านเขา ได้บ่ น่ะเห็นบ่มันสิบ่วิดบ้านเขาเด้ ปิดแล้ว มานิดนึง ก็ดึงกลับนะ ก็เป็นงาน ตอบโจทย์สำหรับคนลุยๆเนาะ <laughs> สำหรับคนเรียนรู้เนาะแต่ก็จะเหงื่อแตกหน่อย สำหรับคนแบบ ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรมาไม่บ่อย ไม่ค่อยเก่งอย่างผมนะมันก็จะเหงื่อแตกหน่อยเหนื่อย ยังเดาเหลี่ยมไม่ได้นะครับขนาดวันก่อนคลิปวันก่อนผมถ่าย ที่ไปวิ่งงานร่วมกับบริษัท SS นะ พี่อิทธิพล SS นะแก โยกทีเดียวออกได้ผมโยกตั้ง 2-3 รอบนะผมก็งงอยู่เอ๊ะทำไมผมหาลายไม่ได้วะ แต่บางครั้งเราถ้าลายมันได้มันก็จะแบบว่าปุ๊บปั๊บเลยนะแต่ถ้าบางครั้งลายมันไม่ได้ก็โอ้โหโยกอยู่นั่นแหละ บ่ได้จักเทื่อ โอ้รถค่อนข้างติดเมื่อกี้มีเทรลเลอร์เข้ามาคันนึงก็สบายใจนิดนึงแปลว่าซอยนี้ไม่ติดเวลา หรือเปล่า <laughs> อ้าว แล้วผมต้องออกทางไหนอะ แล้วทางเมื่อเช้ามาทางไหนวะ เมื่อเช้ามาตรงมา ต้องกลับตรงไปหรือเปล่าวะ เมื่อเช้ามาตรงมาแล้วเช้าเราไม่ได้เลี้ยวอะไรเลยเนี่ย เลี้ยวแค่ทางโค้ง เลี้ยวแค่ขวา เกิดอาการงงนิดนึงเข้ามาตั้งแต่เช้า ถือว่ามาตั้งแต่เช้านะครับ เพราะว่าตู้ใบเนี้ยมันเป็นตู้เอเย่นเอเวอร์กรีนนะครับ เป็นตู้สีเขียวเนาะถ้าใคร รู้จักเนาะแต่ว่ามันเป็นสีแดงเพราะมันเป็นตู้เช่านะครับ แต่มันเป็นซีลของ เอเวอร์กรีนนั่นแหละเขาไปใช้เป็นของเอเวอร์กรีนก็ไปรับร้านนี้รับได้24 ชั่วโมงเนาะผมก็ไปรับเมื่อคืนนะ จบงานเฮีย แล้วก็ไปรับเมื่อคืนแล้วก็เข้าลานไป แล้วก็มาแต่เช้า เป็นงานเสี่ยอานนท์ครับ เป็นงานเสี่ยอานนท์จริง ๆ เมื่อวานเราพลาดผิดพลาดนิดนึงจริงๆเราต้องไปงานประจำเราแหละอะไรเงี้ย ทีนี้ ลาน CMA นะครับ มันต้องจองตู้ ผมก็ไปจองไว้เขาให้ไปเอาตู้บ่ายสองจองคิวนะ โทรไปจองคิวเขาให้เอาตู้บ่ายสองผมไปเอาไม่ได้เมื่อวานติดงานไม่จบนะฮะ ก็เลยวานให้ทาง SS นะครับรถที่ผมร่วมนะให้เขาไปเอา ตู้ให้ผมก็เลยไม่มีงาน เลยโทรบอกพี่อนนท์พี่อนนท์ก็เลยบอกว่าอ้าวสุยาไปนี่ไปนี่ไปนี่นะพี่อนนท์วัยรุ่นบ้านกวดเนาะ ตู้ยาวนะรถแกวิ่งไม่ได้รถแกเป็นรถพ่วงเนาะ สุยาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บสุยาก็แบบปกติไปงานพี่อนนท์ก็พี่อนนท์ขอค่าน้ำมันหน่อย advance หน่อยจริงๆของพี่อนนท์เป็นลูกค้าเดียวเลยนะครับ ลูกเดียวหรือเปล่าเป็นลูกค้า หลักๆที่เครดิต1 เดือนพี่นนท์นี่1 เดือนจริงๆผมมีอีกเจ้าหนึ่งเครดิต1 เดือนเหมือนกันสองเจ้า ของพี่นนท์ก็เครดิต1 เดือนนะครับ แล้วมันเป็นคนกันเองเนี่ยมันก็เลยแบบว่าพี่นนท์ขอค่าน้ำมันหน่อยสมมติวันไหนมันไม่พอหรือมันไม่ค่อยมีมันต้องรับคืนตู้เติมมันเงี้ยเพราะเราใช้เงินตลอดทั้งเดือนเนาะก็จะบอกพี่นนท์ครับ ขอ advance หน่อย2,000 3,000อะไรเงี้ยแกก็ให้ตลอดนะไม่เคยขัดนะครับ พี่นนท์จริงแกเป็นน้องผมนะแต่ว่าแกอยู่ในวงการนี้แบบว่า เขานับถือกันเรียกพี่นะแกก็เรียกผมพี่ผมก็เรียกแกพี่นะเหมือนกันกับพี่สวัสดิ์นะฮะทะเลซิ่ง อายุเท่ากันผมก็เรียกพี่ยอดนะครับพี่ยอดก็เรียกสุยากับพี่นะครับ เขาเรียกว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะมันก็ ไม่เป็นไรนะครับ บอกพี่นนท์ขอ advance หน่อยนะครับพี่นนท์ก็ จัดให้นะไม่เคยจะหวง <laughs> ไม่เคยจะหวง advance ไม่เคยจะหวง advance ก็ โอนมาปกติเขาส่งงานก่อนแล้วค่อยโอนนะพี่นนท์นี่เล่นโอนก่อนเลยนะครับ เล่นโอนมา4,000แบบว่าอ่ะ advance ไปก่อน4,000ราคางานมันมากกว่านั้นเนาะแต่เขาเรียกว่า advance ก็คือจ่ายค่าเดินทางไปก่อนอะไรวะเนี้ย จ่ายมาก่อนเลย booking ยังไม่ได้ยังไม่อะไรเลยเมื่อวาน อ่ะก็รับงานรับตู้ให้แกเมื่อวานนะก็ส่งเบอร์ตู้อะไรเรียบร้อยก็มาตัวนี้แกก็บอกว่าเป็นงานประจำนะครับเป็นงานประจำเป็นงานประจำของแกแต่ว่าแกมาไม่ได้นะถ้าเป็นตู้สั้นแกจะมาได้ถ้าเป็นตู้ยาวก็ ใช้รถนอกนะครับ ฝากเพื่อนๆนะที่ติดตามผมบางคนหลายคนเลยแหละไม่ใช่บางคนหรอกหลายคนนะครับที่ไปออกรถมาวิ่งกันเองบางทีผมถ่ายให้ดูก็พากัน ยังตรองไม่ดี เรื่องงานนะผมห่วงแค่เรื่องงานกลัวไม่มีงานวิ่งนะครับกลัวคือเพื่อนๆเอารถมานะกลัวเพื่อนๆไม่มีงานวิ่งที่มันเป็น แน่นอนนะอะไรประมาณนี้นะห่วงเป็นห่วงนะครับก็หลายคนก็มีโทรปรึกษาจะขายรถก็มีนะครับจะออกรถออกแล้วไม่ไหวก็มีนะครับ อย่างเสียออฟนี่ก็หนักหนาสาหัสอยู่กันเป็นคนสู้ชีวิตอยู่คนหนึ่งเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะมีโอกาสจะไปถ่ายแกนะคลิปแกผมถ่ายไปก็โอ้ 6-7 หมื่นวิวแล้วนะ ก็ถือว่าคนให้ความสนใจมากนะครับผมจะไปถ่ายแกอีกใครที่จะออกรถก็ศึกษาดีๆนะครับไม่ได้หวงวิชาหรือไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าอยากให้ศึกษาดีๆเวลาออกมาแล้วคุณวิ่งงานวิ่งไหมนะครับยกตัวอย่างอย่างเพื่อนผมที่วิ่งด้วยกันนะแกวิ่งอยู่แถวๆนี้แหละแล้วแกก็ไปอยู่แหลมนะครับรถที่แหลมก็หาที่ร่วมใหม่นะครับเพื่อนกลุ่มๆหลายๆคนนี่แหละรถที่นี่ก็ไปอยู่แหลมรถที่แหลมก็หาที่ร่วมใหม่ จักแม่นยัง แล้วผมต้องกลับรถตรงไหน <laughs> กลับรถใต้สะพานบอก <laughs> กลับมาได้ มันสูงบ่พ่อ บ่แม่นรถสูงบ่พ่อได้สะพานนะสูงบ่พ่อของเราไม่สามารถกลับรถใต้สะพานแบบนี้ได้นะครับ2.50 เมตรเดี๋ยว ล่องวนไปหามอง สะพานเกือกมาดู ตอนที่มันครูดนิดนึง ได้ยินเสียงอยู่ โอ้ไม่เป็นไรแผลเก่า เพิ่มเติมนิดนึงนี่ ฝั่งนี้หลุดแล้ว ฝั่งนี้ผมเอา ไอ้นั่นหนีบไว้ ยังอยู่ไหมวะ ไปแล้ว ไปแล้วฝั่งนี้ไปแล้วไม่รู้โดนอะไร ตอนที่ถอยลงมาเมื่อกี้ จริงๆมันแตกนานแล้วแต่ว่าผมเอาไอ้คิมล็อก หนีบไว้ข้างใน หลุดแล้วจะอยู่จบงานไหมเนี่ย แล้วไปดูข้างหลังบางฝุ่นนิดนึง รอยเบียดด้วย มีรอยเบียดยางด้วยนะ รอยเบียดยาง บางฝุ่นอยู่ไหม <laughs> บางฝุ่นยังอยู่ดี บางฝุ่นอยู่ดีก็จบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้สุริยาบรรทุกก็อยู่ที่แถวบางใหญ่เนาะ ถนนบ้านกล้วยไทรน้อยนะครับจังหวัดนนทบุรีแถววงแหวนอุตสาหกรรมเนาะ แต่เขาเรียกบางใหญ่ไซอะไรแถวนี้แหละนะตามเห็น location เขาว่าอย่างนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันก็มีบาดแผลเล็กน้อยไม่เป็นไรเจอกันคลิปหน้าครับสุริยาบรรทุกสวัสดีครับ ไปแล้ว อย่าเห่ากูเด้อ หมูกัน ที่บ้านมีหลายตัวอย่าเห่านะ ก็ยังรออยู่ยังรออยู่